สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกแล้วนะคะ กับวรดาผ้าคามนะคะ วรดาผ้าคามจังหวัดสกลนครนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้วรดาผ้าคามก็จะมาพบกับพ่อแม่พี่น้อง เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับทุกๆวัน เหมือนกับทุกๆครั้งนะคะ ที่วรดาผ้าคามมาพบกับพ่อแม่พี่น้อง วรดา ในวันนี้วรดาผ้าคามก็จะมาแบ่งปันสินค้าดีๆผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่และผืนเล็กนะคะ ในหลากหลายราคาและก็หลากหลายลายนะคะ วันสองวันก็วรดาก็ลงคลิปลงไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องเลือกกันให้จุใจเลยนะคะ สินค้าของวรดาผ้าคามก็มีแต่สินค้าพรีเมียมนะคะ คัดเกรดนะคะ เพราะวรดาจะไม่ซื้อสินค้าเหมานะคะ วันนี้ใส่สบายสบายนะคะอยู่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้ช่างกำลังจะมาทำอู่รถทำโรงรถให้อีกเพิ่มขึ้นนะคะ มันไม่พอที่จอดรถก็เลยทำเพิ่มเติมหาเงินได้นิดๆหน่อยๆก็ทำเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะสำหรับครอบครัวเล็กๆของวรดาผ้าคามนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าของวรดาผ้าคามก็ให้ดูในช่อง YouTube เป็นหลักนะคะ อี พี ที่แล้วก็มีเราก็ดูในคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าท่านอยากดูอยากเห็นท่านก็เปิดดูและท่านก็แคปให้หน้าจอให้เราแล้วก็ประมาณว่าแบบนี้แบบนี้ถ้าวรดายังมีลายที่ท่านต้องการวรดาก็จะส่งให้ดู แต่ถ้าลายหมดวรดาก็จะส่งลายใหม่ให้ดูเช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้วรดาก็ยังมีสินค้าดีๆราคาพิเศษนะคะ ช่วงปีใหม่ให้ยังไม่ปรับราคามากมายนะคะ แต่บางที่บางคนก็ปรับไปแล้วสินค้าขึ้นเยอะจริงๆค่ะยอมรับเลยช่วงนี้สินค้าขึ้นมากมาย ในคลิปนี้วรดาก็มีผ้าคลุมไหล่ใหญ่มากมาย และผ้า พันคอเล็กนะคะวรดาก็เอามาให้ลายหมี่อันนี้เรียกว่าลายหมี่สีตะกอนะคะ เป็นผืนเล็กนะคะ ถ้าถ้าเลือกจริงๆก็นะวรดายังยืนขายอยู่ยังยกอยู่ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะหอมหอมหอมนะคะ หอมชัดเจนลายคามแท้เลยนะคะของดีจังหวัดสกลนครพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูลายดีๆนะคะ ดูลายชัดๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามแท้ๆนะคะ สวยงามนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไปส่งหาวรดาผ้าคามได้นะคะ สวยสวยมากนะคะ สินค้าของเราในวันนี้นะคะเรามายกอันนี้นะพื้นละสามร้อยห้าสิบบาท เหมือนเดิมตั้งแต่ก่อนที่วรดา ยังไม่ได้เข้าหน้าหนาวก็ขายสามร้อยห้าสิบนะคะ แต่ตอนนี้สินค้าปรับขึ้นวรดาก็ยังคงยืนอยู่สามร้อยห้าสิบนะคะ อันไหนที่ยืนได้ก็ยืนไปนะคะ ตึงได้ก็ตึงไปนะคะสามร้อยห้าสิบนะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะ รอบละห้าสิบบาทนะคะ ท่านจะเอากี่ผืนกี่ผืนก็ได้นะคะ นัมเบอร์หนึ่งนะคะ ที่หลานสาวน้องอองฟองยกขึ้นอยู่นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอสวยนะคะ ลายหมี่ลายแปลกนะคะ ลายแปลกลายใหม่นะคะวรดาจะยกให้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปเอาไฟอยู่ในห้องแต่งตัวมาไปหน้ากระจกไป โอเคนะคะ มาอีกแล้วนะคะเอาไฟมา มาอีกแล้ว อันนี้เป็น number สองนะคะ สีสวยลายเข้มนะคะ ลายหมี่ ลายหมี่ใหญ่นะคะ งามนะคะ อันนี้เป็นจตุคามนะคะจตุคามแต่ จตุคามตัวนี้จะเป็นจตุคาม ยอดของ ของปู่พญานาคนะคะ เห็นไหมคะ เห็นหัวปู่พญานาคไหมคะ หัวปู่พญานาคนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังยกเหมือนเดิมนะคะผืนละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็น number สองนะคะ เป็น number สองนะคะ สวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ number สองนะคะวราจะยกนะคะ number สองวรดาทำป้ายใหม่มานะคะ พอได้เห็นชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ number สองนะคะ number สอง สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีลายละผืนนะคะ ไม่ได้มีเยอะนะคะ สินค้ามาไม่เยอะนะคะ มาไซส์สามสิบผืนก็แบ่งๆกันไปนะคะ หลายคนนะคะ แบ่งกันไปวรดาได้มาสิบผืนนะคะ ก็ขายในหน้าร้านด้วยนะคะ โอเคนะคะ โอเคเลยหันหน้ามานี่สิ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ number สองนะคะ number สองนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number สองนะคะ number สองนะคะสามร้อยห้าสิบบาทแคปหน้าจอได้นะคะ โอเคนะคะ number สองนะคะ สวยจริงๆนะคะ number สองค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูดีๆนะคะ สินค้าของเรามีมากมายนะคะ number สองค่ะ number สองผ่านไปนะคะ โอเคนะคะ เดินเข้ามาเป็น number สามนะคะ ลายสวยงามมากนะคะ ดูดีๆนะคะ ลายสวยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ลายสวยผืนยาวด้วยนะคะสองเมตรกว่านะคะ เรียกว่าผ้าลายหมี่ลายเล็กนะคะ ผืนเล็กนะคะ สีตะกอเนื้อนิ่ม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 นะคะ เวลาเราไปทำผ้าเบี่ยงก็พับอย่างนี้นะคะ พับออกมาลายอย่างนี้นะคะ สวยงามนะคะ ถ้าเราจะไปทำผ้าเบี่ยงก็พับอย่างนี้นะคะ พับริมเข้าริมเข้าอย่างนี้ก็เป็นผ้าเบี่ยงนะคะ ออกมาอย่างนี้นะคะ ลายสวยงามมากนะคะนี่นะคะ ถ้าเราไปทำผ้าเบี่ยงให้มัดแบบนี้นะคะ พับแบบนี้นะคะ อันนี้ number สามนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราไปทำผ้าเบี่ยงให้พับอย่างนี้นะคะ แล้วเอาข้างในชนกันหรือประกบกันก็ได้นะคะ เรารีดรีดนิดนึงก็อยู่ได้แล้วนะคะ อันนี้ number สามนะคะ number สามนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สวยงามนะคะ ลายหมี่เพิ่งมาวันนี้นะคะ เพิ่งมาวันนี้จริงๆค่ะ เพิ่งมาวันนี้จริงๆค่ะ number สามนะคะ ในคลิปนี้ในรุ่นนี้จะมีลายละผืนนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแม่แม่ทุกคนค่ะ number สามนะคะวรดาไม่ได้มีเงินมากมายที่จะไปซื้อสินค้าเยอะๆนะคะ ซื้อทีละนิดเราก็สามารถได้ของใหม่ๆนะคะวรดาก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะคะ พออยู่ได้เลี้ยงครอบครัวนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขอความเมตตาอุดหนุนวรดาไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจอุดหนุนวรดานะคะ เดินผ่านเข้ามาก็เป็น number สี่นะคะวรดายังมีของแถมให้อยู่นะคะถ้า ถ้าช่วงใดที่ไม่ได้แถมก็หมายความว่าของแถมนั้นหมดนะคะถ้าวรดาไม่ลืมไม่หลงวรดาก็จะแถมแมทให้ไปนะคะถ้าวรดาลืมหรือทำไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะคะ number สี่นะคะสวยสวยงามจริงอันนี้ลายลายลายขอนะคะลายขอลายเอสนะคะเห็นไหมคะลายเอสลายพระเจ้าอยู่หัวนะคะลายเจ้าฟ้านะคะที่ให้ประชาชนทำขึ้นมานะคะตอนนี้กำลังให้ข้าราชการใส่ลายเอสนะคะทอไม่ทันนะคะบางคนก็ทำมาเยอะๆขายราคาแพงๆก็มีบางคนไม่ค่อยมีก็ขายราคาแพงๆก็มีนะคะหลายคนหลายคนคิดแตกต่างกันไปนะคะแต่วรดาก็มีขายไปเรื่อยๆไม่ได้ขายสูงเหมือนที่อื่นๆนะคะวรดาขายในราคาที่จับแตะต้องได้นะคะเป็นผ้าชุดลายเอสก็มีเป็นผ้าสิ้นนะคะหนึ่งคูณสี่เมตร หนึ่งคูณสองเมตรก็มีนะคะราคาของวรดาจับแตะต้องได้นะคะท่านให้ท่านดูในคลิปวิดีโอนะคะอันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ number สี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number สี่นะคะ number สี่นะคะแคปหน้าจอได้นะคะ number สี่ลายเอสนะคะสวยงามนะคะเวลาเราไปห่มไปตุ้มในอบอุ่นดีนะคะของคนไทยเราของดีสกลนครนะคะเราอุดหนุนคนไทยจะได้มีสินค้าเราไปเรื่อยๆนะคะเห็นค่ะสวยนะคะ นี่ค่ะ number สี่นะคะลายเอสนะคะลายเอสนะคะลายพญานาคลายขอนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะอันนี้ number สี่นะคะเห็นเห็นไหมสวยงามนะคะสีเข้มนะคะอันนี้ number สี่นะคะที่ที่ที่วรดาคุมอยู่ number สี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะวรดาจะคุมโชว์เลยนะคะ อันนี้เป็น number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number ห้านะคะถ้าเราอยากโชว์นิดๆหน่อยๆเราเข็มกัดกัดตรงนี้ก็โอเคเลยนะคะ number ห้านะจ๊ะ เอาเอาผืนเดียวลูกอย่าทำแบบนั้นเอาอันเดียวขึ้นนี่นะคะ number ห้าดูลายดีๆนะคะแต่ละผืนจะลายไม่เหมือนกันนะคะสีสวยเข้มงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวยงามจริงๆนะคะสวยงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number สี่นะคะโอ้ย number ห้าขอโทษขอโทษ I forget จ้ะ ลืมหลงอยู่เรื่อยนะคะลืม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  number ห้าจ้ะ number ห้านะคะสวยนะคะสามร้อยห้าสิบดังเดิมนะคะสามร้อยห้าสิบเช่นเคยนะคะสวยงามนะคะพ่อแม่พี่น้องไปเป็นของฝากของต้อนได้นะคะวรดายังมีกล่องจำหน่ายด้วยนะคะกล่องเล็กที่เท่าใส่ตัวนี้กล่องละยี่สิบห้าบาทสาสี่กล่องร้อยนะคะ ถ้าเป็นใส่ผ้าคลุมไหล่ใหญ่ก็กล่องละสามสิบห้า สามกล่องร้อยมีกล่องขายด้วยนะคะวรดาจะแพ็คเข้าไปไม่ได้แกะกล่องตั้งนะคะเมื่อไปถึงท่านก็แกะกล่องขึ้นมาได้นะคะ จะโอเคนะคะ สวยงามนะคะวรดายินดีที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าดีๆสวยๆงามๆนะคะวรดาขอบพระคุณทุกๆคนที่เมตตาขอบพระคุณทุกคนที่ ให้ความไว้วางใจวรดาเรื่อยมานะคะ ถึงหลายคนบางคนก็นานๆวนมาก็ขอบพระคุณมากนะคะเพจอื่นที่อื่นก็จะขายดีกว่าวรดาอยู่นะคะเพราะสินค้า ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันแต่วรดาก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่อุดหนุนวรดาเรื่อยๆมานะคะเป็นน้ำซึมบ่อทรายให้วรดานะคะขอบพระคุณทุกๆคนนะคะในคลิปนี้เราก็มีอยู่ห้า number นะคะน้องอองฟองเป็นลายหมี่นะคะท่านสนใจในแคปหน้าจอโทรหาวรดาได้นะคะ มีอยู่ห้า number ห้าผืนนะคะผืนละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะโอเคนะคะในคลิปนี้เป็นผ้าพันคอลายหมี่เล็กสวยผ้านิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะคะในเรื่องสำคัญนะคะหนึ่งนะคะ โอนก่อนส่งของนะคะและวรดาก็ยินดีที่จะถ่ายรูปให้ท่านดูเรื่อยๆนะคะถ้าท่านดู คุยกันก็ให้ตอบรับวรดาด้วยนะคะตอบรับให้ชัดเจนนะคะว่าเอาหรือไม่เอาถ้าท่านไม่เอาวรดาก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะวรดาก็จะมีลูกค้าคนอื่นอยากดูเมื่อท่านทักมาก่อนท่านวรดาก็จะให้ท่านดูก่อนนะคะและวรดาขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูมาชมหรือมา จองสินค้าวรดาไว้ก็ให้ตรงตามกำหนดที่เราคุยกันไว้นะคะวรดาไม่ใช่คนแรงน้ำใจนะคะวรดาเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนใจดีด้วยแต่วรดาเป็นคนตรงนะคะเป็นคนซื่อสัตย์และคนตรง ถ้านัดวันไหน <coughs> นัดวันไหน <coughs> นั่นคือสัจจะของคนเรานะคะคนเราทุกคนในโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องไปเซ็นข้อความทุกอย่างหรอกค่ะสัจจะและศักดิ์ศรีอยู่ที่คำพูดนะคะวรดาถือสัจจะและศักดิ์ศรีนะคะไม่เป็นไรวรดาไม่ได้เคยไม่ได้เคยเสียใจในการกระทำของ <coughs> ของคนตัวเองเพราะวรดาไม่เคยคดโกงและก็ไม่เคยพูดปดแล้วก็ไม่เคยที่จะไม่รักษาสัญญาวรดาเป็นคนซื่อสัตย์และรักษาสัญญานะคะ และในคลิปนี้วรดาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะคะฝากช่อง YouTube น้อยๆของวรดาผ้าครามฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ